สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาชมความงามของธรรมชาติในยามเช้านะครับ ที่พาทุกท่านมาชมนี้ก็เป็นบริเวณทุ่ง300ยอดนะครับ300ยอดก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมก็ได้อาศัยอยู่ที่ตำบลไร่เก่าอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่บ้านก็อยู่ใกล้กับ เทือกเขา300ยอด บริเวณใกล้ๆก็จะมีอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะครับ มีบึงบัวหรือว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับ บึงบัวทำให้บริเวณใกล้เคียงนั้นก็จะมีนกจำนวนมากนะครับ หลายชนิด บริเวณที่ผมถ่ายนี้ก็เป็นบริเวณทุ่งนานะครับ ไม่ได้ เข้าไปในอุทยานนะครับ ถ้าในอุทยานก็จะมีนกมากกว่านี้ ทุกวันนะครับ ผมก็จะเห็นนกที่ท่านเห็นนี้ก็เป็นนกปากห่างนะครับ ในเช้าตอนเช้านี้ก็จะออกจากรังนะครับ รังนอน ซึ่งก็อยู่ที่บนยอดมะพร้าวนั่นเองนะครับ แต่ว่ารังก็ไม่ได้นะครับ เป็นที่นอนนะครับ ก็จะออกไปหา อาหารนะครับ ซึ่งอาหารของปากห่างก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งเป็นศัตรูของข้าวก็จะได้นกปากห่างนะครับ ไปจับกิน ชาวนาเขาก็ จะไม่ทำร้ายนกนะครับ ก็จะเห็นนกจำนวนมาก นอกจากนกปากห่างก็จะมีนกกระยางนะครับ แล้วก็นกตีนเทียนที่จะพบประจำ นกต้อยจิวิตนะครับ นอกจากนั้นก็ มีอีกหลายชนิดตัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่รู้จักชื่อ เป็นธรรมชาตินะครับที่สวยงามที่เห็นได้อยู่ประจำ มีโอกาสได้ถ่ายแล้วก็เป็นคลิปรวมๆนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมถ่ายก็ยังมีการทำนาอยู่ ที่นี่ก็จะทำนา2ครั้งนะครับ2ครั้ง ตอนนี้ก็เป็นพื้นนานะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าท้องนา ที่ปลูกข้าวก็จะมีนก ตีนเทียนนะครับ หากินอยู่ ซึ่งนกประเภทนี้ก็จะมาเป็นฝูงเล็กๆนะครับ ที่ผมเห็นก็มีอยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับ ก็จะหากินอยู่ ซึ่งก็จะไม่ค่อยกลัวนะครับ ไม่กลัวคน เพราะว่าแถบนี้ ก็จะไม่ค่อยจะทำร้ายนะครับ ปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ฝูงนี้ก็ใหญ่หน่อย ก็เป็นธรรมชาตินะครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ทั้งคนทั้งนกนะครับ คนก็ได้อาศัยนะครับนก ในการที่มาช่วยจับแมลงศัตรูข้าว นกก็ได้อาศัยอาหารนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมในคลิปนี้ครับ